เจอร์ราร์ดพูดชัดไม่ซื้อซาลาห์เข้าทีมที่ซาอุพร้อมเผยเรื่องราวที่ได้ใจแฟนลิเวอร์พูล แฟนๆสบายใจได้ผมก็รักนักเตะคนนี้ไปไม่น้อยกว่าพวกคุณสิ่งที่เจอร์ราร์ดอยากจะบอกแฟนๆหงส์แดง สตีเวนเจอร์ราร์ดอดีตแข้งลิเวอร์พูลและกุนซือคนปัจจุบันของอัลอิติฟากทีมดังในประเทศซาอุดิอาระเบียออกมาเปิดใจผ่านสื่อยืนยันชัดเจนถึงกระแสข่าวที่ต้นสังกัดของเขาตกเป็นข่าวว่าจะซื้อโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกตัวจี๊ดทีมชาติอียิปต์มาร่วมทีมในฤดูกาลใหม่นี้ ก่อนหน้านี้มีรายงานจากหลายสื่อว่าอัลอิติฟากมีความคิดที่จะยื่นข้อเสนอ หกสิบ ล้านปอนด์ประมาณ สองจุดหก พันล้านบาทให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาเพื่อปล่อยตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์พร้อมค่าเหนื่อยอีกปีละ แปดสิบ ล้านปอนด์ประมาณ สามจุดห้า พันล้านบาทให้นักเตะได้พิจารณาอีกด้วยแม้ว่าเอเย่นต์ของนักเตะจะออกมายืนยันว่าไม่มีดีลหรือข้อเสนอใดๆเข้ามาและยืนยันจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปแต่ทางสตีเวนเจอร์ราร์ดก็ออกมายืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่าไม่ซื้อซาลาห์เข้าทีมแน่นอนเพราะเขายังจงรักภักดีกับลิเวอร์พูลเสมอและจะไม่พากซาลาห์มาจากหงส์แดงแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นเขาชื่นชอบซาลาห์มากๆและหวังอยากให้อยู่ช่วยลิเวอร์พูลต่อไปอีกด้วย โดยสตีเวนเจอร์ราร์ดได้กล่าวว่าไม่คำตอบคือไม่โมฮัมเหม็ดซาลาห์คือผู้เล่นคนโปรดของผมผมรักสโมสรลิเวอร์พูลดังนั้นเขาจึงสามารถอยู่ในที่ที่เขาอยู่ได้ตลอดไป ดีลไม่ล่มแมนยูไนเต็ดเดินหน้าปล่อยสี่แข้งพ้นทีม ปีศาจแดงใกล้ได้บทสรุปในการปล่อยตัวสี่นักเตะออกจากทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังเดินหน้าปล่อยตัวสี่นักเตะในทีมชุดใหญ่ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะสองในสี่ดีลคือแฮร์รี่แม็กไกวร์และสกอตต์แม็กโทมินีที่ได้รับความสนใจจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยพร้อมจ่ายค่าตัวของทั้งสองคนรวมกันที่ราว ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ทางปีศาจแดงยังต้องการค่าตัวมากกว่านี้ขณะที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกกองกลางชาวดัตช์ใกล้จะบรรลุข้อตกลงในการย้ายไปเล่นกับโรอันโซซิดาดด้วยสัญญายืมตัว นอกจากนี้เฟดกองกลางชาวบราซิลคืออีกหนึ่งนักเตะที่กำลังจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ได้มีหลายสโมสรในยุโรปให้ความสนใจโดยแมนยูไนเต็ดจำเป็นต้องปล่อยผู้เล่นบางรายออกจากทีมเพื่อเป็นการรักษาดุลไม่ให้ใกล้เคียงเพดานมากเกินไปตามกฎ Financial Fair Play และยังมีข่าวเชื่อมโยงกับโซฟิยานอัมราบัตกับชองแคโตดิโบอีกด้วย